สวัสดีค่ะ เทศกาลแห่งความรักเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ เดี๋ยววันนี้จอยก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทีมคนสำคัญของเรานะคะ กลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการทำงานที่จอยรักมากๆ ก็วันนี้ก็เลยเอาดอกกุหลาบจากพี่จอยให้สู่น้องๆ ตามมานะคะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะพี่จอย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะลูกสาว Happy Valentine Day นะ พี่เบน สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ เราเอาไปเราเอาให้หนุ่มได้นะ โอเค ไม่ติดนะ